สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TheOldMan ช่องที่จะเล่นเกมไปจนแก่ พบกับผม นิก TheOldMan วันนี้เราอยู่ในเกม Barotrauma เกมที่จะให้พวกเราจำลองเป็นลูกเรือดำน้ำไปทำภารกิจในมหาสมุทรบนดวงจันทร์ยูโรปา ซึ่งพวกเราแต่ละคนจะมีหน้าที่ที่แตกต่างกัน โดยจะมีกัปตันทำหน้าที่บังคับเรือและสั่งการ mechanic ทำหน้าที่ซ่อมบำรุงและดูแลเรือดำน้ำ Engineer จะคอยควบคุมเตาปฏิกรณ์และซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้า Medical จะคอยรักษาบาดแผลและชีวิตลูกเรือ Security มีหน้าที่ในการจัดการภัยคุกคามต่างๆ และสุดท้าย Assistant เป็นผู้ช่วยทั่วไปที่ทำได้ทุกอย่างแต่ไม่ชำนาญ ทั้งหมดจะต้องร่วมมือกันฟันฝ่าอุปสรรค มุ่งสู่ใจกลางดวงจันทร์ยูโรปา สำหรับ EP นี้จะมีผมจานิก TheOldMan เป็น Security New New Baby เป็นกัปตัน การทารอสเป็น Medical ลินลินลินเป็น Mechanic และอาร์มเชสเป็น Engineer ชะตากรรมของพวกเขาจะเป็นอย่างไรใน EP นี้ ไปรับชมกัน
โอเค งั้น ออกเรือได้เลย
เดินเครื่องครับคุณอาร์ม
ครับผมเดินขึ้นกำลังครับผม
เราจะ ไปล่าไวท์พิกกัน
โอเคครับกัปตันเดินเครื่องแล้วครับ
ภารกิจของเรา จะมี ส่ง ฮอกมาสเตอร์ ขุดแร่แล้วก็ไปกำจัดตัว มัดแรปเตอร์กัน ไปค่ะ เริ่มเดินทาง
โอเค ได้ยินกันแล้วใช่ไหมไอ้พวกลูกลิง
เอ๊ะ
ครับผม
เราเอาเอทานอลมาทำอะไรนะฮะ ทำไม เอเอาเอทานอล
มันไว้เป็นสารละลายอย่างหนึ่งค่ะ
พวกเอทานอลเอาไว้ craft ของในอนาคตครับ
ใช่ครับจะ เชื่อมั่นในตัวกัปตันกันหรือไม่ในการเดินเรือครั้งแรก
เชื่อสิครับ
ตอนนี้
พอตอนนี้เรากำลังจะกำจัด
ใครว่างจัดของที่ซื้อมานะ
ตัว มัดแรปเตอร์ก่อน
ที่ไหนครับอ๋อเห็นแล้วครับ
ผมซื้อกระเป๋าข้างให้ด้วยทุกคนนะใครยังไม่มีก็มาหยิบไปซะ
อ่า ตรงนี้ เราจะเจอมันก่อนไหมเนี่ย
อ้อกระเป๋าข้างมีแล้วครับ
เราไปขุดแร่กันก่อน
โอ้ของนี่มัน ต้องไว้ตู้นี้หรือเปล่านะ
พวกกล่องที่ใช้แล้ว เอามาไว้ในห้องอาวุธนะพวกกล่องเปล่าอะ
ห้องอาวุธนะครับ โอ้งั้นเดี๋ยวผมไปเอากล่องท้ายเรือก่อนครับ
ไม่น่าเชื่อ
กล่องพยาบาลก็ไว้ห้องพยาบาลแล้วกัน
ไม่น่าเชื่อว่าพอไม่เห็นเรดาร์เองแล้วมันรู้สึกไม่สบายใจได้ขนาดนี้เลย
เรา
<laughs>
เนี่ยเรากำลังจะถึงที่ขุดแร่แล้วค่ะถึงแล้วต้องส่งคนออกไปขุดแร่แล้ว
ถึงแล้วครับกัปตัน
โอเค
พื้นที่ก่อนครับ
โอเค
ก็
ถึงแล้วค่ะ
ไป เราไปกันไหมจ่า
ไม่คุณหมอคุณต้องอยู่ที่เรือ
ผมเหรอ
ถูกต้อง
โอเค
ถ้าคุณเป็นอะไรไปแล้วเราจะทำยังไงล่ะ
ทำใจมั้งผมว่า
ผมจะไปกับ
โอ้โฮ
นายช่างหลิงสองคนก็พอแต่ว่าคุณหมอคุณเตรียม standby ถ้าเกิดอะไรขึ้นคุณต้องออกไปทันทีนะครับ
โอเคครับ
อย่าลืมไฟฉายนะครับ
พลทหารอาร์มคุณดูแลสภาพเรือให้พร้อมด้วย
ครับผม
โอเคพลทหาร
เราต้องเอาที่ว่ายน้ำไปด้วยไหมครับจ่า
ไปก่อน
เออ
ควรครับ ควร แนะนำ
เราอยู่ใกล้ไหมกัปตัน
อยาก
ที่แรกอะ
18 เมตรอยู่ใกล้อยู่ตรงท้ายเรือ
จะใกล้ จะใกล้จะไกลจะใกล้จะไกลผมแนะนำให้เอาไปนะแล้วก็ถ้าจะให้ดีคือถือตะกร้าไปสักอันจะช่วยได้เยอะครับ
เออ แร่8อันไม่น่าไม่แค่ตัวน่าจะพอ
ติดไปเถอะครับ
พวกคุณมีออกซิเจน พวกคุณมีอากาศสำรองใช่ไหมครับ
ติด ติดไปเถอะ
เดี๋ยวนะ คุณมีใช่ไหม
<chuckles>
เดี๋ยวนะหลิน คุณหลินคุณเอา
อากาศสำรอง
ออกซิเจนสำรองไปสักถังนะ
พวก พวกคุณมีใช่ไหมครับ <chuckles> ผมกลัวเหลือเกิน อ๋อ
เอาละ
ได้ด้านบน
แร่อยู่ข้างบน
ผมเห็นแล้วครับด้านบน ด้านบน นี่ด้านบนเลยครับ เห็นไหมครับ ส่องไฟแล้ว
โอเค
นั่นแหละขึ้นกันเลยค่ะ ไม่ต้องยิงกันเองแล้วก็ไม่ต้องโดนปะการังบาดกลับมาเป็นภาระหมอนะ
<laughs> เอ๊ะ
กัปตันคุณไม่มั่นใจในประสบการณ์ของผมเหรอ
ระวังนะครับ <laughs>
อืม
คุณก็แค่กัปตันมือใหม่คุณมาแนะนำผมเนี่ยนะ
<laughs> สนุก
ได้ ชีวิตคุณขึ้นอยู่กับการขับเรือของกัปตันนะ
อย่าพูดอย่างนี้เลยเราไปกันดีๆเถอะครับ
อ่ะ
เหมือนจะแร่หมดแล้วครับ เห็นทั้งสองกำลังกลับลงมาข้างล่าง
เราไม่มีแร่ที่อื่นแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วได้มากี่อัน
ได้มา8 ครับ
เย้
หาครบแล้ว
จบแล้ว
อ๋อ เปิด ไปเช็คไฟต่อแล้วทีนี้
กลับขึ้นเรือกันเรียบร้อย
กลับขึ้นเรือแล้วครับกัปตันออกเรือได้เลย
เดี๋ยวผมจะไปชาร์จแบตเองครับ
อ้าว เอาของมาคืนใส่ถังออกซิเจนเข้าที่แล้วก็ตรวจอาการก่อนสิแต่ละคน โอเคไม่มีอะไร ปึ๊บ คุณไม่มีอะไรนะแต่โอเคดีครับเรียบร้อย
เอ๊ะ ทำไมแร่ตกพื้น เดี๋ยวผมทำการชาร์จไฟก่อนครับ
อ่า ใครไปอยู่ที่ ปืนท้ายปืนท้องเรือหน่อยค่ะเหมือนจะมีตัวอะไรกำลังว่ายเข้ามาหาใต้ท้องเรือ
ท้องเรือครับ ประจำปืนแล้วทิศเอาเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้ว คอลเลอร์สามตัว
เย้
ได้ไหม ตายหมดยัง
ผมได้ยินเสียงน้ำเข้าครับ
ยัง เพิ่งตายหนึ่งเพิ่งตายหนึ่ง
อ่ารบกวนไปซ่อมด้วยค่ะใต้ท้องเรือค่ะ
ตรงไหนนะครับกัปตัน
ต้อง
โอ้โห นี่มัน
มองไม่เห็นอะไรเลย
ห้องผมนี่นะโอ้พวกคุณ
ปิ่นไปซ่อมได้ไหม
กัปตัน
เออ
ตายหมดแล้วสามตัวครับ
อ่า
เป็นซากโอ้โห
เรือกำลังจะจมค่ะ
เป็นซากเป็นซาก
โอเวอร์ เฮ้นี่มันอะไรกันเนี่ย
เราจะเก็บกู้ซากไหมกัปตัน
เก็บค่ะเดี๋ยวกัปตันช้อนค่ะ จะพยายามช้อน
ซ่อมไฟซ่อมไฟ
ผมก็ไปเอาซากนะ
โอเค
แป๊บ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 
รอ
อย่า
คุณหมอรอกัปตันช้อนขึ้นมาบนเรือจะได้เก็บง่ายๆ
โอเค อยากจับไอ้พวกนี้มานานแล้ว <laughs>
เดี๋ยวผมไปคุยกันคุณเองคุณหมอ
<chuckles>
ทำไม
ประโยคมันดูอันนี้นะครับ
มันเลอะอะไรอะจ่าแล้วคุณทำอะไรกันอะทำไมมันเลยคราบอะไรเลอะเปื้อน
เอ๊ะ ไอตัวนี้มันตายอยู่ใช่ไหมครับ
นี่เป็นเรือมือสองจ้ะคุณไม่ต้องตกใจ
นี่ นี่นี่อยู่บนเรือยังเนี่ย
เอ๊ะ ไอตัวนี้ข้างนี้มันตายไหมครับกัปตัน
ไหนว่า มันอยู่ตรงไหนฮะเนี่ย
ข้างใต้
อยู่
นี่หนึ่ง
ท้องเรือมีตัวหนึ่งครับ
ตรง
ตรงนี้หนึ่งตัวครับคุณหมอ
โอ้ โอ้โหโห ปึ๊บโอ้ เลือด อ๋อแต่ว่าช่องผมเต็มนี่หว่าแป๊บนึงนะผมเก็บใส่กระเป๋า
อยู่หน้าเรือ
อะช่องเต็มเหรอ
กับ ตรงทางออกเลย
อ่ะพอไอ้นี่ได้ละมีช่องสล็อต กระเป๋าหิ้วนั่นอยู่
โอเค
มันตายแล้วจริงๆใช่ไหมเนี่ยผมจับมันที่มันกัดผมใช่ไหม
ตายแล้วครับตายแล้ว คุณไม่ต้องห่วงผมคุ้มกันคุณอยู่
โอ้โห ผมจับมันก็กัดผมก่อนแล้วล่ะจ่า
คุณไม่ต้องห่วงมือผมไวพอ
โอเค
จ่าครับหมอครับเหมือนตัวใต้ท้องเรือจะหายไปแล้วนะครับน่าจะจมน้ำไปแล้วอันนั้นช่างมันนะครับ
จะเออ
กัปตันอีกศพหนึ่งอยู่ไหนครับ
อยู่ใต้ท้องเรือมันกำลังจะจมลงไปแต่เก็บตรงนั้นก่อน
ก็ ไม่เป็นไรหรอกครับผมว่าเราแค่นี้ก็พอแล้วมั้งหรืออยากได้อีก
แล้วแต่เลยครับกัปตันคุณว่าไง
ผมรู้สึกว่า
เอาตัวที่แปะอยู่บนเรือสองตัวนี่แหละ
เรา
มันอึดอัดแปลกๆนะจ๊ะเรารีบเข้ามาข้างในดีกว่ารู้สึกความดันจะเกิดอะดูจากมิเตอร์แล้ว
คุณหมอผม
ตอนนี้ 1,400
มีอาการกระดูกหักเล็กน้อยครับ
ชุดพวกเราน่าจะทนไม่ไหวอะ
ชุดเราทนได้ถึง4,000ฟุตเลยนะจ๊ะเฮ้ยหมอ
ใช่ ตอนนี้เพิ่ง1,400
โอ้ ผมก็เหมือนจะเจ็บเล็กน้อยฮะ
เอาไปทำอะไรกัน
กัปตันครับตอนนี้แบตเหลือ 18% นะครับอีกสักพักหนึ่งพลังงานตัดนะครับ
มันแค่แรงดันทำให้กระดูกเรา ไม่อยู่ในสภาพ 100%
อ้าวกลับมาเรียบร้อยแล้วโอเค
กลับมาแล้วครับกัปตัน
ดูหน่อยครับ
งั้นเดินหน้าต่อได้
เออ โอเค ดูน่าจะเป็นรอยช้ำนิดหน่อยครับไม่เป็นไรมาก
โอเคผมยังไหวคุณหมอไม่ต้องห่วงผม
อ่ะเดี๋ยวผมขอเช็คนิดนึงแล้วกัน ใส่กล้องแป๊บหนึ่งปึ๊บ โอเคไม่มีอะไรกระดูกยังอยู่ดีแค่รอยช้ำเล็กน้อยจากแรงดันเฉย
โอเค
เนี่ย
ๆอุ๊ยโทษครับ
เดี๋ยวเราจะ
อืม
ใกล้เจอตัว raptor แล้วนะประจำ ปืนด้านบน
เอ๊ะมีอีกเหรอ
หน้าเรือ
ปืนหน้าเรือปืนหน้าเรือครับกัปตันประจำแล้ว อยู่ไหนครับกัปตัน
2 นาฬิกาใช่ป่าวะใช่
โอเค
เห็นไหม
ยังครับกัปตันยังไม่เห็น
กำลังจะเข้าใกล้เดี๋ยว
มีใครใช้ไฟฟ้าหนักหรือเปล่าครับทำไม
มาแล้วมาแล้ว
ยังครับยังไม่เห็นยังไม่เห็นยังไม่เห็น
สามตัว อยู่บนเรือที่2 นาฬิกาเนี่ย
เห็นแล้วยิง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 แล้ว
มาแล้ว
มันไปท้ายลำตัวหนึ่ง
ยิงแล้วครับยิงอยู่
อ่าใช่ท้ายลำ
ยิงอยู่สองตัวสองตัวตาย
ผมได้ยินเสียงน้ำ
อ่าท้ายเรือรั่วค่ะ
ตายหมดแล้วครับตายหมดแล้วตายหมดแล้ว ตายหมดแล้วเรียบร้อยโอเค
เดี๋ยวช้อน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 กลับไปช้อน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 
เอาล่ะคุณหมอรีบใส่ชุดไปเก็บกู้
เดี๋ยวหมอขอเก็บของแป๊บนึงนะ
ได้งั้นจ่าออกไปคนเดียวได้
โอ้พลังงานตัดนะครับ แบตจะหมดครับผม
อ๋ออาร์มมันใส่ fuel rod ได้ 2 อันพร้อมกันนะ
ต้องเป็นแบบ
จริงๆใส่ได้4อ่ะแต่ระวังเรื่องอุณหภูมิ
ผม ใส่ ผมใส่สองอันก่อนตอนนี้อันหนึ่งมี6%เมื่อกี้ห้าแล้วโอเค
โอเค
ศพอยู่ไหนเนี่ย
ได้อยู่
กัปตันศพหายไปไหน
อยู่หน้าเรือ
โอ้ my god
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย
โอ้ เจอไข่เอเลี่ยน
อยู่
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้
อยู่หน้าเรือ เอาไฟดับจ้า
อ่าแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับโอ้ my god อย่าไหม้ตอนนี้
เฮ้ยช่างไฟคุณทำอะไร
อยู่หน้าเรือแล้วก็อยู่ท้ายเรือ
ที่เติมฟิวส์รถครับไม่มีอะไร
โอเค
คุณไม่คุมอุณหภูมิเตาปฏิกรณ์เหรอครับ
เรียบร้อย
ผมคุมนะครับเมื่อกี้ตั้ง auto ไว้อย่างดี
ในนี้มันก็ปกตินะ
Critical temperature อ๋อ
โอเค เก็บของเรียบร้อยแล้วฮะ
โอเค อ๋อพวกของที่เก็บเราไปใส่ตู้กลางข้างไอ้ชุดดำน้ำนะ
เรือจะดับไปแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน fuel rod นะครับ
เออไม่ ยัดอันใหม่แล้วก็ปล่อยให้อันเก่า ค้างอยู่อ่ะ
หมดไป
แต่ว่าดูอุณหภูมิอ่ะกดตรงลบอ่ะ
กลับเข้าเรือกันหรือยังคะ
กลับแล้วครับกัปตัน
โอเค ออกเดินทางต่อเราจะไปเทียบอ้าว
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับเมื่อกี้ temp มันต่ำไปครับเมื่อกี้
ไฟตกเหรอฮะเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่
ใช่ครับผม temp ไฟตกตอนนี้กลับมาแล้วครับ
โอเค เรากำลังจะไปเทียบท่ากันค่ะ
โอเค ไฟ
นี่เราจัดการมัดแรปเตอร์ไปแล้วเหรอเมื่อกี้อะนะใช่ไหม
แล้ว
ใช่
ใช่เมื่อกี้ใช่
เมื่อกี้แหละ
อืม
โอเค temp คุมดีอยู่ ครับผมจะปกติ
เรามาถึงท่าเรือแล้วกัปตันกำลังจะ
เออ
landing
จ๋าครับ
ครับ
ปกติช่างหลินเขาเงียบอย่างนี้ตลอดเลยอะ
ใช่ครับ ช่างหลินเขามักมีปัญหากับวิทยุครับ
แต่อยู่ต่อหน้าเขาก็ไม่พูดนะฮะ
ซ่อมระบบไฟก่อน
ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
โอ้โอ้โอ้เลยเลยเลย
ช่างหลินเขาเป็นคนเงียบๆอย่างนี้แหละครับ
เลย
คุณว่าทำใจหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครับผม
อยู่ๆก็วิ่งใส่ตกใจหมดเลย
<laughs>
เรากำลังจะ docking ใช่ไหมครับกัปตัน
กำลังจะ docking ค่ะเตรียมรับแรงกระแทกค่ะ
กับถึงขั้นกระแทกเลย
โอ้โหกระแทกไม่ได้แรงขนาดนั้นนะ <laughs> เคยจ้ะ
<laughs> เน้นตาม <laughs> เออ
โอ้
เรียบร้อยค่ะ
เย้
สุดยอด
อันนี้
บอกเลยว่ากัปตันลุ้นมาก ในการขับเรือ
กัปตันไม่เห็นเมื่อกี้ตอนไฟไหม้ครับ <laughs> ผมเนี่ยโอ้โห
โอ้ย
เราได้ตัน 7,000 กว่าเลยนะทุกคน
เย้
อ่ะ
ผมอยากได้ปืนซ่อมเรือครับ <laughs> ตอนนี้
เสียงใครอะ
ฮะ
เสียงเสียงใครวะ
เอ้า ดิ่งกลับมาแล้ว
เสียงมันช็อตมากเลยอะเออ
ช่างหลิน
เสียงใครไม่ช็อต
ใครไม่ช็อต
เหมือนจะเป็นของหลินว่า
ไม่รู้
ไม่น่าจะใช่นะคือ
หายแล้วเมื่อกี้มันเป็นอยู่ อาจจะเป็นแบบเอาโทรศัพท์ขึ้นมามั้ง
มันมียุง
ได้ยินเสียงตบเข้ามาด้วยอะ
อ่ะ
<laughs> ตอนเนี้ย
เออ
ใช่
ตัดเกือบแรงอะ
<laughs>
เอาละครับคุณผู้ชมก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วสำหรับ Barotrauma EP แรกนี้ วันนี้เราก็ได้ทำภารกิจขุดแร่ควอตซ์ ล่ามัฟแรปเตอร์ แล้วก็ส่งอุปกรณ์ตัวตลกกันใช่ไหมครับ ภารกิจอาจจะยังไม่ตื่นเต้นนะครับ แต่ภายภาคหน้าภารกิจจะเพิ่มความเข้มข้นขึ้นอย่างแน่นอนครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ หวังว่าจะสนุกกัน ขอบคุณที่รับชมมาจนจบนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง TheOldMan ไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ On the best เจอกันวัยรุ่น
เฮ้ยอย่างเท่
<laughs>